ผมมีอาการเสียงแหบ จากนั้นมันก็แหบไปเรื่อยๆจนเสียงไม่ค่อยมี คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะแรก ปัจจุบันก็ ฉายรังสีอยู่ครับ ไม่ต้องรอคิวนาน ครับผมสมชายวารีศรีผมมีอาการเสียงแหบนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย จากนั้นมันก็แหบไปเรื่อยๆประมาณ2 เดือนจนเสียงไม่ค่อยมี จากนั้นไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ส่องกล้องดู คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะแรก
ผู้ป่วยมีประวัติสูบบุหรี่มายาวนานนะคะ มาด้วยอาการเสียงแหบเรื้อรังค่ะ หลังจากที่ได้รับการตรวจแล้วเนี่ยก็พบว่ามีก้อนบริเวณของกล่องเสียงค่ะ ผู้ป่วยได้รับการเอาชิ้นเนื้อบริเวณของกล่องเสียงไปตรวจ ก็พบว่าเป็นมะเร็งกล่องเสียงค่ะ ซึ่งมะเร็งกล่องเสียงของผู้ป่วยนั้นเป็นระยะที่1ค่ะ
ครับปัจจุบันก็ ฉายรังสีอยู่ครับไม่ต้องรอคิวนานมาถึงก็ได้เปลี่ยนชุดเข้าฉายรังสีก่อนที่จะรักษาเราจะวิตกกังวลมากตอนนี้แทบจะไม่มีเรื่องวิตกกังวลเลยครับ
เราก็จะทำการรักษาโดยที่เรียกว่า laryngeal preservation treatment นะคะ ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด หรือไม่จำเป็นต้องให้ยาเคมีบำบัดค่ะ จะเป็นการรักษาโดยการใช้รังสีรักษานะคะ เป็นเทคนิค 3 มิติค่ะ ฉายบริเวณกล่องเสียงของผู้ป่วย ระยะเวลาในการฉายนะคะ ก็คือจำนวนทั้งหมด 28 ครั้งค่ะ แล้วก็ข้อดีก็คือคนไข้เนี่ยยังสามารถเก็บกล่องเสียงไว้ได้ แล้วก็ยังสามารถมีเสียงในการพูดแล้วก็ใช้งานได้ค่ะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นถึงปกติครับผมคือช่วงที่ฉายแสงนะครับก็จะมีผลข้างเคียงจากการรักษานิดๆคุณหมอก็ให้นะคำแนะนำดีมาก
โดยส่วนใหญ่นะคะ ระยะเวลาที่รังสีรักษาทำงานมากที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ในระยะเวลาที่ 3 เดือนค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหลังจากฉายรังสีรักษาครบอะค่ะ เราจะติดตามอาการของผู้ป่วยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง 3 เดือนหลังการรักษา โดยการส่องกล้องดูว่ายังมีรอยโรคหลงเหลืออยู่หรือเปล่าค่ะ ซึ่งอัตราการที่ประสบความสำเร็จในการฉายรังสีของผู้ป่วยรายนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-90% ค่ะ
อยากจะบอกว่าคนที่ไม่สบายคนที่เป็นโรคตอนมาก็เป็นทุกข์อยู่แล้วพอมาเจอสิ่งที่ทำให้เราประทับใจสบายใจขึ้นมันเหมือนกับจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วตั้งแต่พนักงานพยาบาลแพทย์พูดจาดีมากให้ความรู้ดีมากแล้วก็รู้สึกประทับใจครับผม